18 มกราเนี่ยวันครบร้อย ผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการชาวจังหวัดอุดรธานีผู้สนับสนุนโครงการทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ กับผมพรเทพศักดิ์สุจริตในนามตลอดการเดินทาง6วัน6คืนนั้นคณะปั่นนักปั่นได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมาร่วมบริจาคกันเกือบตลอดเพื่อไปลงนามถวายพระพรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยปั่นไปบอกรักพ่อเฉลิมพระเกียรติได้ในนามประธานชมรมจักรยานจังหวัดอุดรธานีจึงให้ขอแสดงความ168แพลทินัมอุดรธานี คนที่7จ่าสิบ คนที่8นางวิลาวัน คนที่12จ่าสิบเอกวิระวงดี คนที่15นายจารุวัฒน์สุทธิบริบาล
ผมสงสัยต้องไปดูที่ร้านนี่เนี่ยหาไม่ขี่สักคัน <laughs> ต้องไปถอยสักคันเนี่ย <laughs> จักรยานอุดรธานีนะครับท่านพรเทพ ที่ ร่วมกับสมาชิก ชมรมจักรยานอุดรธานีทุกคนนะครับทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของชาวอุดรธานีและเป็นสิ่งที่คนไทย ทุกคนนะครับภูมิใจแล้วก็ทำด้วยความเต็มใจด้วยความจงรักภักดีต่อพระบาทเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษาของพระองค์ท่านในปีนี้นะครับท่าน จริงๆด้วยความจริงใจนะครับที่ท่านได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและแสดงออกให้เห็นว่าชาวจังหวัดอุดรธานีนั้น มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะยิ่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและผมก็ทราบว่าเห็นที่ข่าวตรงกันที่จะไปถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้แล้วก็ดีใจฮะที่เดินทางทั้งไปทั้งกลับด้วยความปลอดภัยอย่างดียิ่งนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนตลอดเส้นทางที่ ผ่านไปนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งความภาคภูมิใจคงอยู่กับตัวท่านเองนะครับที่เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งซึ่งเราทำให้กับองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคต้องมีชุดบริการ น่าจะดำเนินการในส่วนนี้โดยเฉพาะยิ่งในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผมก็จะรายงานเรื่องนี้ไปให้ทางท่านรัฐมนตรีได้ทราบเพราะท่านก็อยากได้ทราบข้อมูลด้วยกันว่า อุดรธานีทำอะไรเพราะว่าจากที่ข่าวเผยแพร่